ไปแล้วนะคะ อืม มีผลไม้นะ สวัสดีหกสิบสามท่านนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ อันนี้ซาลาเปาอิ่มจิตนะคะ ซาลาเปาขายดีมากนะเพื่อนอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ย ใส่กล่อง น่ากินมากก็ไปอุ่นทานได้เลยแล้ว อ่ะเราเดินต่อละ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ อันนี้ขนมเค้กขนมปังนะทุกคนนะคะ นี่ น้องฟ้า ไปแล้วนะป้า ไปแล้วเด้อ หมดเร็วๆนะคะ จ้า ฝั่งนี้เขาเป็นยำนะทุกคนนะคะอันนี้ เมนูตำเมนูยำ นะคะมีหมดนะ ต้องยำไปนะเพื่อนไป นี่อะไรเนี่ยกระเพาะปลาเหรอคะเนี่ยก็จะเป็นกระเพาะปลานะ ไปเราเดินกลับแล้วนะทุกคนเนาะ ฝั่งนี้ฝั่งอาหาร ไป ข้าวคลุกกะปิ อืม อืม สวัสดีเก้าสิบเอ็ดท่านด้วยนะคะ อันนี้มีอะไรอ่ะ นม สดโอริโอ อ๋อทำนมมา อันนี้น้ำแก้วละยี่สิบนะ อร่อยนะทุกคนนะ อันนี้เคยกินแล้วแหละ อร่อยอร่อยสตรอเบอรี่โยเกิร์ตอร่อยนะคะ อืม ไป มันฝั่งไหนดี เอฟ ซี ปลาหมึก ปลาหมึกปลาหมึก ไป ฝั่งนี้มีขนมไทยด้วย ผัดไทยนะ แมลงทอดนะ เนี่ย อันนี้ก็ผัดไทยเล้งผัดไทยเจ้าเก่านะคะมีที่นั่งทานด้วยนะคะอันนี้เจ้าตำรับนะคะ ผัดไทยที่ขายดีที่สุดในสุรินทร์นะเนี่ย ร้านใหญ่ ไป นะคะ โอเคเดี๋ยว ขอบคุณสองเลิฟด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มารับชมเราอยู่ตลาดไนท์บาซาสุรินทร์นะคะ ตลาดอาหาร ช่วงกลางคืนนะคะ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะ ก็มาเดินกันได้นะคะทุกคนทุกท่านนะคะ ตลาดไนท์บาซาสุรินทร์นะคะ อาหาร มีอาหารมากมายนะคะ อันนี้ก็ เป็น มาม่าทาโกยากินะ ไส้เน้นๆเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ หน้าใหญ่ๆเลยนะคะ
อันนี้จะเป็นหมูไส้กรอกอันนี้ไส้กรอกปูอัดถ้าจะเป็นไส้กรอกนะจะเหลือแค่นี้แล้วก็เป็นไส้กรอกล้วนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ น่ากินไหมคะทุกคนนะคะ
ตอนนี้จะเหลือแต่แค่หมูปูอัดแล้วก็ไข่ตัวนั้นเนาะ
เนี่ย
สี่สิบห้าครับ
น่ากินมากเลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อยู่ชั้นไหนแล้วลูก หนูเรียนที่ไหน หนูเรียนที่ไหน
สามครับ
หนูเรียนที่ไหนคะ
วานิชครับ
อุ้ย
มานิด
รู้จักครูอุ้มไหมลูก ครูสยุมพรรู้จักไหม ครูสนิท แกก็เรียนอยู่ ลูกชายสอน อ๋อนะคะ ลูกศิษย์ ลูกชายสอนอยู่ที่นั่น นะคะทุกคน มานะคะมาม่านะคะทุกคนมาม่า